ไม่เคยคิดนะว่ากูจะต้องมาเล่นเกมนี้นะเว้ย but here I am กูจะเป็น the Patrick เริ่มหมดเยียวยาแล้วเว้ย Hey, I want some money นะ <laughs> เฮ้ย แต่ว่ามันมีหลายเกมอยู่นะเว้ย แต่ถ้าเกิด Xbox Game Pass แม่งแบบว่าแม่งไม่หลุดการดาวน์โหลดตลอดเวลา คือมันกลับมาเป็นอีกแล้ว เป็นเป็นหายหายเป็นเป็นหายหายไม่รู้เพราะอะไรมันเป็นเป็นหายหายหาวิธีแก้หรอหาวิธีแล้ว โอ้ย จอยสั่นจอยสั่น กด O เพื่อ คือกดตัว O คือกูเลยใช่ไหมเนี่ย Amazing, amazing.
2,000 years later.
Meet up with friend throughout Bikini Bottom to acquire quest. Quest can be completed anytime in any order ก็คือเราสามารถเจอเพื่อนใน Bikini Bottom และเราสามารถรับ quest ซึ่ง quest สามารถทำให้สำเร็จได้แล้วก็ทำแบบอันไหนเริ่มคนไหนก่อนก็ได้ อะไรวะน่ะ What? กูกระโดดกดตัว X คือกูนอน กูสามารถดันคนได้ด้วย ไม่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 มันดันได้ใช่ปะดันได้ ขอแป๊บนึงนะ ดัน เฮ้ย กลับก่อน อะไรวะ อ๋อ อันนี้คือ กวาดคน เออ คือมึงกวาดอย่างนี้เลยเหรอ ไป ไป มึงออกไป get the fuck out เอ้ยพวกมึงคิดว่ามึงสนุกกันมากใช่ไหมฮะ ฟังเพลงอ่ะ กูว่ามึงฟัง Shimmy Shimmy บายองกูแน่นอน
แต่ถ้าน้องบวกกับพี่
Shut up แป๊บนึง ฮึบ ฮึบ เออ pATRICK อึบ เป็นไงล่ะมึง เก็บได้ easy Pouch Mayo เฮ้ยเฮ้ยเป็นไร เป็นไร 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 อยู่ดี pATRICK แม่งก็กูแบบ <laughs> so fast ไอ้เหี้ย นะ จะให้ช่วยอะไรสปอนบ๊อบ ก็คือมึงให้กูยิงโอเค มั่นใจความแม่นนะเว้ยสปอนบ๊อบ ไม่เคยพลาด กูจะเอาถ้วยทองให้ได้ เฮ้ย มึงโอเคกูอาจจะยังทำตอนนี้ไม่ได้ว่ะสปอน
6.5 hours later.
กูได้ถ้วยทองยัง ถ้วยทอง โอเค easy ไหมล่ะมึง เห็นไหมถ้วยทอง so easy ได้ถ้วยทองอ่ะ เป็นไงล่ะ แค่ถ้วยทองมันง่ายนิดเดียว ได้นิดเดียวอ่ะ ไปเดินหน้าต่อไป อะไรวะ rolling ถ้าเกิด pATRICK นอนหลับปุ๊บก็คือเรา rolling สามารถไปได้ไวขึ้น โอเค ไป นอนซะ เร็วเข้าไปหาแกรี่ดิ ไปนอนไวๆเอาแกรี่อยู่ไหนอ๋ออยู่นี่อยู่อ๋ออยู่นี่กูมองไม่เห็น เป็นไรแกรี่ แกรี่มึงช่วยกูดิ รู้สึกว่าไอ้แทมโบลีนนี่มันอยากให้กูเด้า มาได้เวลาเป็นนักทำความสะอาดแล้ว Let's go let's go ล้างของ เฮ้ย <laughs> มึงจะมาตัดหน้ากูทำไมกูกำลังล้างไอ้พวกนี้อยู่ติดคราบ you know เอ้ยโอ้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 เดี๋ยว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 มึงเจอกูแน่มึงเจอกูแน่ pATRICK เขาไม่เล่นนะครับ pATRICK ไม่เล่นฮึบฮึบล้างเศษหน่อยล้างเศษหน่อย ทีหลังหัดทำความสะอาดเองบ้างนะแซนดี้เล็มหน่อย
Way to go, Patrick!
โอเค
For helping out around here. Have some.
Let's go. อ๋อกูลืมเปิดไมค์อ๋อกูก็เงียบเป็นชาติหนึ่ง แต่เอาง่ายๆคือกู log in เลยอะเมื่อกี้คือกูทำจนเสร็จอะไม่ <laughs> กูลืมเปิดไมค์ <laughs> โอ้ยเป็นไงล่ะ I'm logging in นะอ๋อไม่ทันละ <laughs> เด็กโดทอง เป็นไงล่ะมึง เป็นไงล่ะมึง Let's go let's go boys.
Perfect! You did well.
ไอ้เหี้ย What มีโรงเรียนด้วย Puff Boarding โรงเรียนอ่ะมึงให้กูขับรถใช่ปะ I feel like กูต้องเรียนรู้การขับรถมึงเอาจริงใช่ไหม This is easy. ไม่ได้ นี่มันไง เป็นไง They call me the driving king อ่ะ ไม่มีใครเรียกกูอย่างนั้นหรอก แต่ I'ma call myself the No คนที่สอง
Oh, dear. Here, keep up.
แต่กูต้องเอาที่หนึ่งกูให้ได้อ่ะไม่ได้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  น่า เอาใหม่เอาใหม่
Ways.
อ่อนให้ อ่อนให้ โอ้ มึง กูไม่ได้ล้อเล่นนะไอ้เฮียรถคันที่หนึ่งมันทำมันเอาเครื่องมาจากไหนวะเนี่ยเครื่องแรงอะไรวะเนี่ยไม่ไหวชิบหายเลย
The boat drive you!
อ้าว เป็นไงล่ะ ที่หนึ่งแล้ว You see that Easy โอ้ยชนกูอีก
Few inches later.
โอ้ผลักศัตรูอีกแล้วใช่ไหมผลักคน Say no Say no more man ไปไปไปชิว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 ออกไปไกลๆครับพี่น้องไอ้พวกไปนั่งแข่งรถไปแข่งไกลๆที่นี่ไม่ใช่วัด เกี่ยวเฮียอะไรกับวัดวะแต่ฟัก ไปดิ แม่สควิดเวิร์ดเขาต้องการความสงบสุขเขาจ้ะสควิดเวิร์ดต้องการที่สงบอ่ะ โอเค Bikini Bottom University แล้วสควิดเวิร์ดตอนแรกมาอยู่นู่นแล้วมึงมาอยู่นี่ เขาอยู่ทุกที่ แล้วมันรามด้วยกันได้ไงก็ไม่รู้
You sure caught some air at the airfield.
เป็นไงล่ะ นี่นี่ดู look at the moves เป็นไง ไม่ว่ากูทำอะไร ก็โหดอ่ะ You know Patrick is the best
Rematch. More like immature. Immature.
เป็นไง ศิลปะ เขาชอบไง ศิลปะกู
How did this imbecile get a perfect score?
พิคาโซยังต้องเรียกกู ยังเรียกกูว่า master แหละ What the hell is this เอาอีกแล้ว <gasps> มึงมาทุกที่ มึงก็อยาก
Another one of my sunbathing spots swarmed.
ไป โอ้ What
If you're not gonna help, go be annoying somewhere else.
bro กูไม่ได้ กูไม่ได้มันจะดีมึงไกลขนาดนั้น
The trash bags laying around. You never know what you're gonna find under there. I've been grilling for years, but I'll never be dry cook games material.
<laughs> Fuck มึงดีดไกลแท้ มาทำความสะอาดให้กับแซนดี้หน่อยเร็ว ขอใช้เวลาแค่แป๊บเดียว แล้วมึงไปทำให้มันอย่างนี้ได้ไงนะ
Don't let everything stay dirty now!
เอ้ย กูล้างให้มึงก็บุงขนาดไหนแล้ว ไม่ต้องพูดวน แม่ อ๋อไอ้เฮียแซนดี้ไปแล้ว The next Karate Kid ไอ้เฮีย